ครับสวัสดีครับผม ทศพลช่องเหยี่ยวเวหาชาแนลนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ EP ที่ 3 วันนี้จะมาเล่าถึงประวัติของวงร็อกยุค 90 ตำนานร็อกที่ฆ่าไม่ตายในเมืองไทยอีกหนึ่งวงนะครับผม วงนี้ชื่อว่าวง ไฮร็อก หรือถ้ารู้จักในตัวนักร้องนำก็จะชื่อว่าวงเป้ไฮร็อก ที่หลายๆคนในยุค 90 รู้จักกันมากในยุคนั้น เรามาเล่าถึงประวัติความเป็นไปเป็นมาของวงไฮร็อกกันดีกว่าครับ ไฮร็อกก่อกำเนิดขึ้นจากพี่ตุ้ยอนุรักษ์ยิ่งนครและ พี่แม็กเสรีวิหก และได้รวบรวมเพื่อนอีก3คน เข้าร่วมเป็นวงส่วนพี่เป้สุรัตน์ทัพวง เริ่มเข้ามาร่วมในฐานะมือเบสและนักร้องนำ โดย เล่นดนตรีประจำอยู่ที่ร้าน ร็อกผับ และได้ปรากฏสู่สาธารณชนนับหมื่น คนในฐานะวงแบ็กอัพให้กับปฐมพร ในคอนเสิร์ตเปิดตัวอัลบั้มแรกของปฐมพรที่ลานสวป.มหาวิทยาลัยรามคำแหง เมื่อกลางปี พ.ศ. 2532 ก่อนจะได้ รับการทาบทามจากพี่เสือธนพลอินทฤทธิ์ แมวมองของค่าย RS ในยุคนั้น ให้ออกอัลบั้มชุด แรกและ จากบทสัมภาษณ์ของพี่แม็กเสรี ได้กล่าว ว่าก่อนจะได้ออกอัลบั้มกับทางค่าย RS Production Group ทางวง ได้รับการติดต่อทาบทามจากค่ายกีตาร์เรคคอร์ด โดยพี่นกฉัตรชัย ดุริยประณีต วงเฉลียงซึ่งเป็นเพื่อนกันพร้อมจะยกเพลงตัวสำรองให้ ค่าย FP ศุภมิตร เนื่องจากเป็นวงแบ็กอัพให้นกจริยาสรณคม และค่ายรถไฟดนตรี เนื่องจาก เป็น backup ให้ศิลปินในค่าย แต่ได้ปฏิเสธไปเพราะ จากระยะเวลา สัญญาของทั้ง3ค่ายนี้นานเกินไป คือ 10 ปี ซึ่ง เพลงตัวสำรอง เลยตกเป็นของ พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์วัชรบรรจง ไฮร็อกเป็นที่รู้จักกันในปีพ.ศ. 2533 จากอัลบั้มของชุดแรกในชื่อชุด คนพันล็อก ซึ่งนับได้ว่า เป็นการพลิกโฉมหน้า วงการดนตรีในเมืองไทย เนื่องจากช่วงเวลานั้นกระแสดนตรีมักจะเป็นแนวป๊อปร็อกหรือเพลงป๊อปวัยรุ่นใสๆด้วยดนตรีที่หนัก แน่นในแบบเฮฟวี่เมทัล พร้อมด้วยการแต่งกายที่แรงสีสันจัดจ้านไม่เหมือนใคร โดยได้รับอิทธิพล จากวง ซินเดอเรลล่าของอเมริกาและวง เราเนตของญี่ปุ่น ไฮร็อกมีความโดดเด่น ที่ตัวนักร้องนำ คือพี่เป้สุรัตน์ทับวงศ์ ด้วยเสียงร้องที่แหลมสูง เคยได้ชื่อว่าเป็นนักร้องที่มีเสียงสูงที่สุดในประเทศไทย และในปีฮิโรชิมา ในสังกัด Neo Music Network แล้วเงียบไปหลายปี ก่อนที่หลายปี ในปีพ.ศ. 2541 พี่เป้ ได้ออกผลงานอัลบั้ม โชว์เดี่ยวชุดแรกของต้นสังกัดเดิม ในขณะที่สมาชิกที่เหลือได้ตั้งวงขึ้นมาใหม่ในนาม ฮิโรชิมาในสังกัด Neo Music Network แล้วเงียบไปหลายปี ก่อนที่ปลายปีพ.ศ. 2549 แล้วก็แยกย้ายกันไป 553 ถึง ปีพ.ศ. 2554 ไฮร็อก ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งโดยนำเอาอันนักร้อง นำวงสโนไวท์มาอยู่ในตำแหน่งร้อง นำแทนพี่เป้ ส่วนพี่เป้ขอพักก่อน ขอพัก ตัว กับวงไปเกือบปีซึ่งพี่เป้ได้ทำงานเดี่ยวเป็นนักร้องเดี่ยวแทน และในปีพ.ศ. 2555 ไฮร็อก ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง โดย ได้นักร้องนำคนใหม่โดยนำในวงนิวเวอร์แลนด์มาอยู่ในตำแหน่งร้องนำแทนนักร้องคนเก่าที่ออกไป ในปีพ.ศ. 2556 ได้ปล่อยซิงเกิล ใหม่ ชื่อเพลงนิรันดร์ซึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง 13.00 น. Sunday จากการรวมตัวกันของไฮร็อกชุดคนพันร็อกโดยมีพี่ตุ้ยไฮร็อกพี่แม็กไฮร็อกพี่เต้ยไฮร็อก เป็นผู้นำทีม ไฮร็อกชุดนี้ ซึ่งได้มีการเปลี่ยนตำแหน่ง นักร้องนำรับหน้าที่ร้องนำแทน ทอม พัชรรัตน์บันทรและตำแหน่งเบสโดยต๊อก อดีตมือเบสของพี่แหลมมอริสัน ในปีพ.ศ. 2558 กิตติศักดิ์คงสมัยได้ลาออกจากวง เนื่องด้วยความขัดแย้ง ในกรณีนักร้องนำของวงในปีพ.ศ. 2559 ได้มีการปล่อยตัวอย่างเดโมเพลงใหม่ของไฮร็อกภายใต้ชื่ออัลบั้ม 25 ปีไฮร็อกโดย เสรีวิหคเหินมือคีย์บอร์ด ผ่านทางเฟซบุ๊กไฮร็อก แต่โครงการอัลบั้มนี้ก็ได้ถูกล้มเลิก ไป ในเวลาต่อมา อย่างไม่ปรากฏสาเหตุแน่ชัด ในปีพ.ศ. 2560 พี่เต้ยกิตติศักดิ์ เจริญคงสมัยอดีตมือกลอง ของวงได้ล้มป่วยลงโดย ตรวจพบว่าเป็นมะเร็ง ตับระยะสุดท้ายทำให้พี่เป้ อนุวรรัตน์ ซึ่งได้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วในตอนนี้ อดีต นักร้องนำของวงได้จัดคอนเสิร์ตเพื่อนำเงินรายได้มาช่วยเหลือ จนในวันที่ 8 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 2560 พี่เต้ยกิตติศักดิ์ได้เสียชีวิตอย่างสงบ และในปี พ.ศ. 2562 ได้มีการรวมตัวกันระหว่างวง สมาชิกวงจากอัลบั้มเฮฟไฮวี เมื่อครั้งหนึ่ง เพื่อทำการออกทัวร์และบันทึกอัลบั้มเสียงใหม่ และได้มีการประกาศว่า เสรีวิหคเหิรหรือพี่แม็กไม่ได้มีส่วนร่วมในการ ร่วมวงเนื่องจาก ความแตกแยกทางความคิด ก่อนจบครับ ฝากกดติดตามช่องทศพลเยียวเวหาให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ท่านได้รับชมเป็นแรงผลักดันในการ ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันขอบคุณครับผม บายบาย